คนไทยเขาเป็นคนดีใจดี จ้า ป้าเคยมาทำงานเมืองไทยนี่คนเวลาไม่มีข้าวกินไม่
กับสวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สู่คนชาวเขมรเกินครึ่งร้อยทะลักเข้ามาประเทศไทยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจชายแดนสกัดไว้ได้เจ้าหน้าที่ก็ได้สอบถามเนาะว่า เป็นหยังซุเจ้าคือเข้ามาหลายปานนี้เข้ามาไทยน่ะนะเป็นหยังจังตัดสินใจเข้ามาผิดกฎหมายแบบนี้ เจ้าหน้าที่ก็ได้ซักถามเนาะก็มีป้าเขมรผู้หนึงเนาะโตแทนหมู่บ้านไป ออกมาตอบป้าบอกว่าคนไทยนี่ใจดี ก็เลยตัดสินใจเข้ามาประเทศไทย ป้ายังบอกว่าเคยเข้ามาทำงานในเมืองไทยแล้ว ตอนนั้นป้าก็บ่มีข้าวกิน คนไทยก็ให้ข้าวกิน บ่มีเสื้อผ้าใส่ คนไทยก็เอาเสื้อผ้าให้ บ่มีตังค่ารถกลับบ้าน คนไทยก็เอาเงินค่ารถกลับบ้านให้ ป้ายังย้ำอยู่ว่ามันเป็นเรื่องจริงเพิ่นว่า ป้าก็เล่าต่อเนาะว่ามาทำงานเมืองไทยนี่ จนมีเงินมีคำส่งลูกเรียน และก็มีเงินฝากธนาคารอีกด้วย โอ้โห ถือว่าป้าก็เป็นคนเอาการเอางานเลยทีเดียวเด้นี่ ป้าบอกว่าอยู่กัมพูชาน่ะ มันบ่มีงานทำเลยแล้วว่ากลัวอดตาย ก็เลยเข้ามาดันด้นอยู่ประเทศไทย มีงานนะแต่ว่ามันค่าแรงมันถูกแล้วว่า อยู่เมืองไทยนี่ค่าแรงงานมันแพง ก็เลยตัดสินใจต้องเข้ามา และอีกอย่างหนึ่งป้าเองก็อายุหลายแล้วว่าซั่นคนส่วนหลายเขาก็บ่จ้าง สำหรับบ่จักสิเฮ็ดแนวใดว่าซั่น ก็เลยหนีเข้ามาเมืองไทย ดังภาพที่เห็นล่ะพี่น้องเอ้ย
ป้า แล้วไปทำงานที่ฝั่งไทยแล้วคนไทยเป็นยังไงบ้าง
คนไทยเขาเป็นคนดีใจดี จ้า ป้าเคยมาทำงานเมืองไทยนี่คนเวลาไม่มีข้าวกินไม่มีหม้อหุงข้าวไม่มีเสื้อผ้าอะไรเขาไทย คนไทยเป็นคนใจดีจ้ามันไม่มีตังค์ค่ารถค่าอะไรเขาก็ให้นะจ้าเสื้อผ้าอะไรเขาก็ให้ จริง คนไทยก็เป็นคนใจดี มีมาทำงานเมืองไทยนี่ไอ้มีเงินเลี้ยงลูก ธนาคาร
ส่งธนาคาร
จ้าถ้าอยู่กัมพูชาไม่มีกินเลย
แล้วอยู่โน่นไม่มีงานทำเหรอ
มีแต่ค่าแรงมันถูก
ค่าแรงมันถูก
จ้าค่าแรงมันถูก
ทางไทยได้ค่าแรงเยอะกว่า
จ้า
แล้วก็ใจดีด้วย
จ้าเลยค่ะเลยป้าเนี่ยอายุเยอะเลยเขาไม่เอาเขาไม่รับ
อ๋อทางโน้นนะ
จ้า
เลยมาทางไทย
จ้าแล้วไม่รู้จะทำยังไงมีแต่ตัดสินใจมาฝั่งไทยอีก
เนาะก็คือชาวเขมรโอ้โหบักหลายๆเลย เข้ามา บาดนี้เฮาไปย้อนเบิ่งคลิปของคนเขมรเนาะผู้ที่แบบว่า โอ้เขมร บ่ง้อเมืองไทย เขมรมีอันจะกินเขมรรวย แบรนด์สินค้าไทยบ่จำเป็นก็ไปก็ได้เมืองไทยพวกที่ปากดี พวกที่จองหองนะพี่น้อง บางคนย่ำยี่ธนบัตรไทย เอามาฉีกมาฉีกเอาไปเผาไฟบางคนเอามาย่ำยี่เฮ็ดคือแบบว่าบ่ให้ค่านะทุกคน ບໍ່ໃຫ້ຄ່າເງິນບາດໄທ. ສິ່ງນີ້ກໍສະແດງໃຫ້ເຫັນແລ້ວເນາະວ່າ ເຖິງວ່າຄົນຂະເໝນສ່ວນໜຶ່ງທີ່ບໍ່ໄດ້ຊັງຄົນໄທ ບໍ່ໄດ້ກຽດປະເທດໄທ ເຂົາກໍຍິນດີທີ່ຈະກັບມາເຮັດວຽກຢູ່ຝັ່ງປະເທດໄທ. ໃນຂະນະດຽວກັນມີຂະເໝນກຸ່ມໜຶ່ງທີ່ວ່າເຂົາອາດຈະມີຖານະແຫຼະໄປ ອາດຈະມີເງິນມີຄຳ ມີເສັ້ນມີສາຍ ມີອັນຈະກິນ ຄວາມໝາຍກໍຄືອີກຊົນຊັ້ນໜຶ່ງ ກໍບໍ່ເງາະເມືອງໄທເນາະ ເຂົາກໍບໍ່ເຂົ້າມາທຳງານເມືອງໄທ ບາງຄົນກໍບໍ່ເຄີຍເຂົ້າມາຫາງານທຳ ບາງຄົນກໍບໍ່ຮູ້ຈັກກັບເງິນໄທ ບໍ່ເຄີຍໃຊ້ເງິນໄທ ອັນນີ້ແອດກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ເພາະວ່າເບິ່ງຂະເໝນບາງຄົນລວຍກໍອູ້ຟູຫັ້ນນະ ຈັກລວຍສີຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ແຕ່ວ່າມີສີຫັ້ນແຫຼະໄປ ເຂົາກໍເວົ້າໄດ້ ແຕ່ວ່າອີກຊົນຊັ້ນໜຶ່ງເປັນຄົນລາກຫຍ້າ ມັນກໍດັນດົນເພື່ອເອົາຊີວິດລອດ. ເຖິງວ່າທາງຝັ່ງຂະເໝນເອງເນາະ ແລະເຮົາກໍຊິຄິດພໍ້ຄຳໜຶ່ງເນາະ ຕອນນັ້ນ ຕອນທີ່ວ່າມີການປະທະກັນໃໝ່ໆຫັ້ນນະ ກໍຄືລັດຖະບານຂະເໝນນີ້ປ່ອຍຂ່າວວ່າໃຫ້ຄົນຂະເໝນນີ້ ແຮງງານຢູ່ປະເທດໄທນະ ກັບຄືນປະເທດຂະເໝນຊະ ເພາະວ່າມີງານຮອງຮັບ ມີເງິນເດືອນດີ ມີຕຳແໜ່ງວ່າງຫຼາຍວ່າຊັ້ນ. ໃນຕອນນັ້ນຄົນໄທກໍທຳນາຍໄວ້ແລ້ວ ມຶງກັບໄປໂລດວ່າຊັ້ນ ກັບໄປດຽວມຶງໄດ້ເປັນທະຫານ ເພາະວ່າຕຳແໜ່ງວ່າງຫຼາຍ ທະຫານມາຕໍ່ສູ້ຢູ່ແນວໜ້າ ສູນເສຍຫຼາຍເດ້ຊະເນາະ. ສະນັ້ນແລ້ວຕຳແໜ່ງມັນກໍເລີຍວ່າງຫຼາຍ ກັບໄປກໍຊິໄດ້ເປັນທະຫານຫັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ເກີນຄາດທຸກຄົນ ເລື່ອງຈິງ ກັບໄປກໍໄປເປັນທະຫານ. ບາງຄົນກໍຢາກກັບມາເມືອງໄທອີກຄືເກົ່າ ກັບມາກໍສາຍເກີນແກ້ແລ້ວ ຍ້ອນວ່າຫຍັງ? ດ່ານເຂົາປິດແລ້ວເດ້ ດ່ານເຂົາປິດໄປແລ້ວ ກັບມາກໍບໍ່ທັນແລ້ວ. ຕອນນັ້ນບໍ່ແມ່ນຄົນໄທບໍ່ຫວັງດີເດ້ ຄົນໄທນີ້ຫວັງດີ ບອກວ່າຢ່າກັບໄປ. ໃນໂຊຊຽວຄືກັນ ເວົ້າເປັນສຽງດຽວກັນເບິດວ່າ ລັດຖະບານຂອງພວກເຈົ້າອະ ລັດຖະບານຂອງພວກຄຸນກຳລັງຫຼອກຄົນໃຫ້ກັບ ເຂົາວ່າບໍ່ຕ້ອງກັບ ຢູ່ໄທກໍມີງານທຳ ມີເງິນສົ່ງກັບບ້ານອີກ. ແຕ່ກໍບໍ່ແພ້ສຽງທາງບ້ານໂທມາ ໂທມາບອກວ່າໃຫ້ກັບມາເດີ ລູກເຕົ້າໂທເອົາຢູ່ຊຸມື້. ນີ້ແອດມິນມີຄົນຮູ້ຈັກເນາະ ເຮັດງານຢູ່ປັບເຊວ ເປັນຄົນຂະເໝນ ບໍ່ຍອມກັບບ້ານ ສາວນ້ອຍຄົນນັ້ນ ແມ່ໂທມານຳເອົາຢູ່ຊຸມື້. ແລ້ວກະເພື່ອນຮ່ວມງານກໍຖາມນະ ເພື່ອນຮ່ວມງານເປັນຄົນລາວເດ້ ເອົາ ເປັນຫຍັງແມ່ຄືຢາກໃຫ້ກັບບ້ານນະ ເຂົາບອກວ່າ ອັນຢູ່ເມືອງໄທຢ້ານເຂົາຂ້າ ຢ້ານເຂົາຕີ. ເບິ່ງຕິລະ ຄວາມຄິດຂອງຄົນຢູ່ປະເທດຂະເໝນເດ້ນີ້ ຄິດເບິ່ງວ່າເຂົາຖືກປູກຝັງຄວາມຄິດມາແບບໃດ ແລະເຂົາຖືກອິນພຸດຄວາມຄິດແບບນັ້ນເຂົ້າໄປນະ ວ່າຄົນໄທຊິຂ້າຊິຕີ ທັງໆທີ່ຄົນໄທໃຫ້ງານທຳ <laughs> ຄົນໄທໃຫ້ໂອກາດ ຄົນໄທໃຫ້ງານທຳ ໃຫ້ເງິນເດືອນ ຢ້ານຄົນໄທຂ້າ ຢ້ານຄົນໄທຕີ. ກໍອາດຈະແມ່ນເນາະ ເພາະວ່າຊ່ວງໜຶ່ງທາງໄທເອງກໍມີໄວລຸ້ນຫົວຮ້ອນ ອອກມາປ່ວນເມືອງນະ ທຳຮ້າຍຄົນຂະເໝນ ນຳໄປตืบຫັ້ນນະ ສິ່ງນີ້ກໍມັນກໍບໍ່ຖືກຕ້ອງເນາະ ເຂົາກໍຖືກດຳເນີນຄະດີອີ່ຫຍັງໄປ. ຄົນໄທກໍບໍ່ເຫັນດີນຳ ໃຜກໍບໍ່ເຫັນດີນຳ ເຮັດແບບນີ້ມັນກໍບໍ່ດີ. ແຕ່ວ່າຄົນຂະເໝນສ່ວນຫຼາຍກັບຄົນໄທກໍມີຄົນຮັກແພງກັນ ມີຄົນດີໆຢູ່ໃນປະເທດໄທ ແລະກໍມີຄົນຂະເໝນອີກຈຳນວນຫຼາຍທີ່ບໍ່ຍອມຟັງຄຳພໍ່ແມ່ ເລືອກທີ່ຈະເຮັດໃນສິ່ງທີ່ເຈົ້າຂອງເຊື່ອວ່ານັ້ນມັນຄືຄວາມຈິງ ກໍຄືເລືອກທີ່ຢູ່ຕໍ່ປະເທດໄທ ບໍ່ກັບບ້ານເນາະ. ດັ່ງທີ່ພໍ່ແມ່ເຂົາໂທໃຫ້ກັບ ເຂົາກໍບໍ່ກັບ. ກັບໄປເຮັດຫຍັງ? ກັບໄປເຂົາກໍເຄີຍເຫັນແລ້ວວ່າບ້ານເຂົາເປັນແນວໃດ ກັນດານສ່ຳໃດ ບໍ່ມີວຽກເຮັດ ບໍ່ມີອັນຈະກິນ. ຄົນພວກນັ້ນເຂົາກໍບໍ່ກັບ ເຂົາກໍເລືອກຊິທຳງານຢູ່. ປັດຈຸບັນນີ້ເຂົາກໍທຳງານໄດ້ປົກກະຕິ ເຂົາກໍໄດ້ເງິນເດືອນປົກກະຕິ. ແລະພວກທີ່ຕື່ນ ພວກທີ່ແພນິກ ພວກທີ່ວ່າບໍ່ໝັ້ນ ຈິດໃຈບໍ່ໝັ້ນທ່ຽງ ບໍ່ທຸ່ນບໍ່ທ່ຽງຫັ້ນນະ ບໍ່ໜັກແໜ້ນ ພວກນັ້ນກໍໄປຕາມກະແສ ແລ້ວເຂົາພາເມືອ ເມືອຈົນແໜ້ນດ່ານທຸກຄົນ ເປັນໝື່ນຄົນ <laughs> ກັບເມືອຈົນແໜ້ນດ່ານ ຢາກກັບມາອີກ ເມືອບໍ່ທັນໄດ້ຮອດພໍເດືອນ ກັບມາບໍ່ໄດ້ ດ່ານເຂົາປິດເບິດແລ້ວ. ນີ້ແຫຼະ ເປັນຈັ່ງໃດ ຄົນໄທເວົ້າໄວ້ແມ່ນເບິດເລີຍ. ແລະອີກກໍລະນີໜຶ່ງເນາະ ແອດມິນໄດ້ຮູ້ຈັກກັບເຈ້ຄົນໄທເນາະ ເຈ້ຄົນໄທ ເພິ່ນເປັນເຈົ້າຂອງໂຮງງານຣີໄຊເຄິນ ເພິ່ນກໍໃຫ້ແອດມິນຫາຄົນງານໃຫ້ຢູ່ໃດ໋ ເພິ່ນວ່າຫາຄົນລາວໃຫ້ແດ່ນ້ອງຟ້າວ່າຊັ້ນ ຢາກໄດ້ຄົນງານຄົນລາວ ເພາະວ່າຂະເໝນນີ້ຢາກກັບບ້ານເບິດແລ້ວ ແລ້ວກໍມີບາງຄົນກໍບໍ່ທັນໄດ້ກັບ ມາເປັນແມ່ບ້ານ ເປັນແມ່ບ້ານຂະເໝນຫັ້ນນະ ຜົວກໍເຮັດງານສວນອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ. ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນກໍຟັງຂ່າວນະ ຟັງຂ່າວ ແຕ່ວ່າເຂົາກໍເສບຂ່າວ ເຂົາເຊື່ອຂ່າວບ້ານເຂົາເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຂ່າວໄທຊິອອກແບບໃດເຂົາເຫັນເບິດ ແຕ່ເຂົາເລືອກຊິເຊື່ອຂ່າວບ້ານເຂົາ. ແລະອີເຈ້ເນາະ ເຈ້ກໍເວົ້າກອກຫູຢູ່ມື້ວ່າ มึงจะเชื่อจริงๆ เหรอ ข่าวบ้านมึงแบบนั้น เขาออกแบบนั้น มึงจะเชื่อจริงๆ เหรอ มึงก็เห็นแล้วว่าคนไทยเป็นยังไง ประเทศไทยเป็นยังไง ມັນກໍບໍ່ປາກແລ້ວວ່າ ແຕ່ວ່າມັນກໍຄິດຢູ່ໃນໃຈ ມັນກໍເກັບໄປເຊື່ອຢູ່ໃນໃຈ ເຫັນບໍ່? ເພາະວ່າເຂົາປູກຝັງກັນມາຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆ ຄວາມໝາຍກໍຄືເຂົາມີເມມໂມຣີນັ້ນເຂົ້າໄປແຕ່ນ້ອຍໆແລ້ວ. ມັນບໍ່ຕ່າງຫຍັງກັບຄົນເຊື່ອວ່າ ກິນເຂົ້າກັບຕຳບັກຫຸ່ງອະ ມັນສ່ວງ ນັ້ນແຫຼະ ໄປຢູ່ເມືອງນອກກໍຍັງຢາກຕຳບັກຫຸ່ງຄືເກົ່າ. ມັນອາລົມນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ຄົນຂະເໝນເຂົາເຊື່ອແນວໃດ ເຂົາກໍເຊື່ອຢ່າງນັ້ນແຫຼະ. ເຖິງວ່າເຮົາຊິເວົ້າກອກຫູ ຫຼືວ່າເຂົາຊິເຫັນຂໍ້ມູນຄວາມຈິງປະຈັກຕາ ເຂົາກໍເລືອກເຊື່ອແບບນັ້ນ. ນີ້ແຫຼະ ສະຫຼຸບທ້າຍສຸດກໍຄື ໄປບໍ່ລອດ. ຄົນທີ່ຕັ້ງຕົນເປັນປໍລະປັກກັບປະເທດໄທນີ້ ບໍ່ຈົບດີທຸກຄົນ.
บ่จบดีก็คือ จบไม่สวยแหละเนาะ บางคนย่ำยีธนบัตร ย่ำยีธงชาติไทย ถืกเขานำล่า ถืกเขานำล่าเรียบร้อย และบัดนี้สุดท้ายทะลักกันเมือ <laughs> ทะลักกันเมือ เขาก็ปล่อยให้เมือแหล้วเนาะ ด่านเขาสิยากอีหยัง บัดจากพากันมาติละบาดนี้ ลักหมุนเข้ามาในป่าอ้อย เขาแฮงฮู้ คนไทยเป็นหยังเขาสิบ่ฮู้ เจ้าหน้าที่เขาแฮงฮู้ว่าช่วงนี้ประเทศเจ้ามันเป็นแนวใด เจ้าบ่มีงานทำ เจ้าต้องลักเข้ามา เพราะว่าเขาบ่เปิดด่าน ตำรวจไทยเขาแฮงฮู้ ว่าสิคิดจั่งใด คิดว่าสิตั๋วหมู่ได้สิบ่ ตั๋วได้เจ้าของ จนเป็นธรรมชาติไปแล้ว ตั๋วจนแบบ จนคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง คิดว่าคนไทยสิบ่ฮู้ เขาแฮงอ่านเกมออก พี่น้องเอ้ย สิพากันลักเข้ามาจั่งใดเนาะ ลักเข้ามาเขาก็เห็นคือเก่า เฮ็ดจั่งใดซั้น โดนจับ สุดท้าย ท้ายสุด มาฮอดหั้นละ ถ้าเบิ่งต่อไป มันสิเป็นจุดจบอีหลี อันนี้ยังจบบ่พอ ยังบ่ทันได้จบเบิด ยังจบพอส่ำหนึ่ง ถ้าเบิ่งมันสิจบหลายกว่านี้ จุดจบยังมีอีกหลายจุดอยู่พี่น้อง ถ้าเบิ่งไปพร้อมๆ กัน โอเคทุกคน แอดมินสิขอลาลงหั้น สำบายดี